สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับเข้าสู่รายการปูพระเครื่องครับวันนี้ครับผมวันนี้เปิดฉากมานะครับกับโต๊ะที่เต็มไปด้วยพระเครื่องนะครับคือยังไม่ได้จัดนะพอดีผมมีชุดหนึ่งซึ่งเป็นกระแสร้อนแรงอยู่ตอนนี้นะครับเป็นพระหลวงพ่อโสธรครับท่านผู้ชมครับเรื่องราวของกรมตำรวจตอนนี้มาแรงและทำให้นี่ ชั่วโมงนี้ครับพระพุทธโสธรกรมตำรวจครับนี่ครับแบบนี้เลย เป็นกระแสขึ้นมาร้อนแรงนะครับเอาแล้วเสียงมาแล้วนะนี่เป็นกระแสร้อนแรงนะครับกับพระพุทธโสธรหลวงพ่อโสธรกรมตำรวจครับวันนี้เดี๋ยวผมซูมเข้าไปให้ดูนะไม่รู้ว่าจะเห็นกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ ซูมเข้าไปก่อนนี่แบบนี้นะผิวพรรณวรรณะเดิมเลยนะครับแบบนี้องค์นี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตมีไม้พิเศษมานี่ยังไม่ได้ใช้เป็นไม้ที่เอาไว้ดูส่องพระแบบนี้นะนี่ครับด้านหน้านะครับเป็นรูปหลวงพ่อพุทธโสธรมีปีพศบอกไว้นะครับ 2538 นะครับเขียนตรงนี้ว่าพระพุทธโสธรนะครับแล้วก็เมืองฉะเชิงเทราแต่ไม่มีสระอะนะเห็นไหมเอ่ยท่านผู้ชมครับเหรียญรุ่นนี้นะครับตอนนี้หาสวยว่ายากหาแท้ว่ายากกว่านะครับท่านผู้ชมตอนนี้เนี่ยที่สำคัญนะครับต้องดูกันให้ดีพิจารณากันให้ดีนะครับของเลียนแบบออกมาหรือว่ายังไงเนี่ยต้องพิจารณานะแท้หายากนี่ผิวเดิมนะครับผิวพรรณวรรณะเดิมเลยนะอย่างที่ผมบอกนะครับด้านหน้านะครับมีองค์หลวงพ่อพระพุทธโสธรเห็นว่าพุทธโสธรเมืองฉะเชิงเทราแล้วมีปีพศบอกไว้นะครับนี่คือด้านหน้านะด้านหลังครับมีโล่นะมีตาตำรวจนะนี่ของกรมตำรวจนะครับนี่80 ปีกรมตำรวจนะครับแล้วก็มียันนะครับ1 2 3แล้วก็มียัน1 2ตรงนี้จะเป็นยังไงแล้วเขาดูกันยังไงนะครับเบื้องต้นนะอธิบายแบบนี้นะครับกับเหรียญพระพุทธโสธรกรมตำรวจ1รายการนะแล้วก็มีโสธรปี37เป็นโสธร2หน้าผลิตที่ประเทศออสเตรเลียนะตัวนี้มีตานะเดี๋ยวให้ดูกันวันนี้เอาไวๆหน่อยนะครับมีอยู่ประมาณสัก 3-4 รายการที่เป็นของหลวงพ่อพุทธโสธรองค์นี้ปี36 36นะครับเลี่ยมเงินมาเลี่ยมเงินเก่ามาแต่ผมมาขัดทำความสะอาดมีปี36ปี37ปี38ที่เป็นของกรมตำรวจแล้วก็มีอีกหนึ่งองค์นาม1ชุดนะนี่แบบนี้นี่ก็เป็นของกรมตำรวจเหมือนกันนะครับรุ่นประวัติศาสตร์นะครับนี่สำนักงานอาคารตำรวจแห่งชาตินะปีพศเท่าไหร่นะอันนี้40 40 43นี่43นะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติเหมือนกันข้างในมี3องค์แบบนี้นะครับเอาล่ะจะเป็นยังไงมันต้องไปไวๆเพราะว่าเนี่ยมีทั้งหมด1 2 3 4 4รายการนะท่านผู้ชมครับอ่ะเมื่อกี้ยังค้างอยู่กับองค์นี้นะครับกรมตำรวจแบบเหรียญนะซูมเข้าไปอีกนะครับ วันนี้ใช้ซูมอย่างเดียวนะ ตรงนี้นะครับที่เขาไว้ดูกันจุดสังเกตกันง่ายๆนะไวๆนิดนึงนะตรงพระศกตรงนี้ตรงเศียรด้านบนละกันเรียกกันแบบนี้นะเห็นไหมเอ่ยซูมมาขนาดนี้แล้วนะตรงนี้นะครับนี่จะมีรอยจิกๆอยู่นะแล้วก็ตรงหูเนี่ยจะเป็นเหมือนตะขอเลยนะแหลมๆนะครับเส้นคอคมๆนะครับตรงนี้ เมืองเนี่ยเมืองฉะเชิงเทราเนี่ยจะเป็นคลื่น นี่ผมทำโค้งนี้นะเป็นคลื่นนะขึ้นมานูนอย่างนี้นะครับอยู่ที่ตรงด้านขวามือแล้วกันขวามือนะตรงนี้นะเห็นไหมเอ่ยแล้วก็ตรงด้านหน้าเนี่ยเขาก็จะดูบล็อกวงเดือนหรือว่าเป็นสายฝนอะไรอย่างนี้นะครับส่วนด้านหลังพิจารณาจากตรงไหนนี่ตรงนี้นะนี่ตรงนี้นะครับมีจุดฟันที่อยู่ในโล่เนี่ยตรงตัวโล่ตำรวจเนี่ยเป็นฟันนะซี่ๆนะครับแล้วก็มีบล็อกที่เป็นบล็อก10โท10ตี10เอก10อะไรเนี่ยใน10อะไรเนี่ยตรงนี้นะจะเป็นขีดๆนะครับแล้วก็กันปืนหลังกันปืนหน้านะครับบล็อกสายฝนบล็อกวงเดือน นี่คือบล็อกก่อนนะนี่คือบล็อกก่อนนะครับผมและทีนี้เรามาดูกันชัดๆครับนี่ผมใช้ซูมเข้ามานะ วันนี้อาจจะไม่ได้ลงกล้องนะครับใช้ซูมเข้ามาอย่างที่ผมบอกไว้นะครับตรงเนี้ย มีรอยจิกนะนี่ตรงเนี้ยนี่นะครับ นี่เห็นนะทำแค่นี้ก็เห็นนะครับพระนี่ยังอยู่ในสภาพผิวสวยและฝั่งนี้มองเห็นเป็นคลื่นใช่ไหมเนี่ยเป็นคลื่นนะครับผิวกระแสผิวเดิมๆนะแล้วก็ตรงหูนี่เป็นแหลมๆออกมานะครับจุดหนึ่งมีเส้นขอบเส้นสเกลเส้นบังคับเนี่ย วิ่งอยู่นะที่เห็นที่นั้นนี่ครับตรงนี้นะเป็นเส้นขอบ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 นะครับให้เห็นนะผมไปไวๆนิดนึงนะครับไปไวนิดนึงนะเนื่องมาจากมีหลายองค์นะครับนี่คือด้านหน้านะที่ไว้พิจารณาก่อนนะครับความคมชัดขององค์หลวงพ่อนะครับตัวหนังสือไม่ลีบไม่แบนนะครับไม่ขาดนะตรงนี้นะครับก็เป็นใจความหนึ่งสำคัญและบางท่านเขาก็ดูที่ฐานตรงนี้ด้วยนะครับนี่ฐานตรงนี้มันจะเป็นเหมือนข้าวหลามตัดนะครับเป็นลายข้าวหลามตัดตรงเนี้ย บางทีถ้าเกิดเป็นมนๆก็ไม่ใช่นะเขาบอกกันมานะเป็นจุดสังเกตจุดดูนะครับนี่ตรงนี้ นะครับเป็นรูปแบบข้าวหลามตัดเลยโอ้โหผมพูดเร็วมากเลยนะให้มันเร็วๆนะกระชับให้ได้มากที่สุดนะมีหลายองค์นะครับย้ำ ID ไลน์ผมขึ้นไว้ให้ระหว่างการเดินทางของคลิปนะครับนี่คือผิวพรรณวันนะเดิมเลยนะครับนี่แล้วก็ด้านหลังตรงนี้ ซูมมาแบบนี้ก็เห็นดีนะไม่ต้องลงกล้องแล้วเนี่ยจะเห็นเป็นซี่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 นะครับนี่เหมือนกัดดาบอยู่เลยนะเหมือนกัดอะไรอยู่นะเนี่ยเป็นซี่ซี่ฟันอยู่ตรงนี้นะครับนี่ก็คือ 3-4 จุดนะที่เอาไว้ใช้ดูนะครับส่วนขอบเหรียญตรงเนี้ยบางเหรียญก็เต็มนะเนี่ยขอบเหรียญน่ะบางเหรียญก็เต็มบางเหรียญก็ มีแหว่งมีเว้าไปนะครับแต่โชคดีเหรียญนี้เต็มนะนี่มีรอยปิ้นเห็นนะครับให้เห็นอยู่นะครับผมเพิ่งเอาไปเลี่ยมสวยๆเก็บผิวไว้นะครับส่วนรูเจาะเหรียญแบบนี้มองไม่เห็นแล้วนะ ผมเอาไปเลี่ยมมาก่อนนะไม่งั้นจะให้ดูรูเจาะที่หูเหรียญด้วยนะครับไม่มีเส้นไม่มีขอบเกินนะเป็นรูเจาะมารูเดียวนะครับนี่แบบนี้นะครับโสธรในรูปแบบกรมตำรวจแบบเหรียญครับ80 ปีกรมตำรวจสวยๆเลยสวยๆเลยย้ำนะสวยๆเลยนะครับนี่ใครที่อยากได้ตามหาอยู่นะครับสักองค์หนึ่งไว้ใจผมปูพระเครื่องครับ ID ไลน์ผมขึ้นไว้ให้ระหว่างการเดินทางของคลิปอยู่แล้วนะครับเอาไปต่อนะครับปี37บ้างนะ ปี37นะครับปี37เป็นโสธร2หน้านะครับผลิตที่ประเทศออสเตรเลียมีทำที่ออสเตรเลียกับที่ทำที่ฮ่องกงนะครับที่ฮ่องกงผมออกไปแล้วนะไม่ได้นำมาให้ดูกันนะครับนี่ตรงนี้นะครับจะมีเขียนตีตาไว้นะครับนี่ นี่ R A M อะไรเนี่ยนะครับตรงนี้นะครับนี่ย่อมาจากภาษาอังกฤษอะยาวๆนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ไปหาดูนะครับภาษาอังกฤษนะนี่นะตรงนี้ด้วยนะครับสองฝั่งเลยเป็นรูปแบบของหลวงพ่อพระพุทธโสธรเนี่ยนั่งเต็มองค์นะครับด้านนี้เขียนพระพุทธโสธรนะครับวัดโสธรวรารามนะครับปีพ.ศ. 2537 ฉะเชิงเทราแล้วมีเม็ดไข่ปลาล้อมเลยนะเม็ดไข่ปลาล้อมเหรียญทำจากโลงกระสาบนะครับนี่ ตรงนี้ก็เลยเป็นเหมือนขอบสตังค์ด้วยนะครับเนี่ย ด้านหน้าด้านหลังเหมือนกันโสธรสองหน้านะครับ สร้างในปีพ.ศ. 2537 นะครับมีเขาว่ามีส่วนผสมของทองคำแท้ด้วยนะครับเลยเป็นแบบนี้นะสีจะสวยขัดเงาด้วยนะครับจะมีหลายเนื้อนะเนื้อเงินเนื้ออันนี้เนื้อขัดเงานะทองแดงขัดเงาแต่สีแวบเลยนะนี่ดู สีเงินนี่ยิ่งสวยใหญ่เลยนะครับถนนพาราก็ไปไกลนะถ้าเป็นเนื้อเงินนะครับเนื้อแบบนี้ยังจับต้องได้นะครับใครที่ชอบชื่นชอบในพระพุทธโสธรนี่หน้าตาติดคมชัดดีนะวันนี้ไม่ลงกล้องเลยสบายใจเลยนะใช้ซูมเอาโทรศัพท์เปลี่ยนใหม่นะครับผมชัดเจนดีทุกอย่างเลย <laughs> นี่นะไปต่อนะครับไปต่อ2องค์ละ2องค์ละแล้วก็ปี37แต่ปีเนี้ยนี้ปี36ปี36เป็นหลวงพ่อโสธรนะครับที่ระลึก นี่ที่ระลึกในงานสร้างพระอุโบสถนะครับนี่แบบนี้นะในงานสร้างพระอุโบสถปี 2536 วัดโสธรวรวิหาร8ริ้วครับแล้วข้างหลังเป็นยันนะครับแต่องค์เนี้ยได้ดีหน่อยนึงก็คือตรงที่ผมเนี่ยได้เลี่ยมเก่ามานะครับเลี่ยมเก่ามาตอนแรกก็ดำมิดติดตือเลยนะแล้วผมก็มาทำการขัดทำความสะอาดนะครับห่วงนี่ก็เป็นเงินนะเงินเก่านะครับเงินสมัยเก่านะนี่เป็นรูปแบบของหลวงพ่อพระพุทธโสธรนั่งเต็มองค์แบบนี้นะครับด้านหลังมียันเป็นเหรียญแบบทรงเสมานะครับอ่ะพี่ๆครับท่านผู้ชมครับไวนิดนึงต้องขอประทานโทษทีนะไวนิดนึงประวัติอะไรพี่ลองหาเอาแต่ผมมาเอามาให้ชมว่าผมมีแบบนี้นะครับเผื่อใครท่านไหนสนใจนะครับตามหาอยู่มันจะได้พอดีกันนะจะได้พอดีกันว่าเอ้ยโอ้โหน้องปูมีพอดีนะครับก็จัดเลยชุดหลวงพ่อโสธรนะครับแล้วก็มาถึงรายการนี้ รายการนี้เป็นอย่างที่ผมบอกไว้นะครับรุ่นประวัติศาสตร์นะครับเปิดอาคารสำนักงานตำรวจแห่งชาติปี 43 นะครับกล่องเดิมเลยนี่กล่องเดิมเลยนะครับด้านหลังเนี่ยตรงนี้มีที่กล่องก็ให้ดูอีกนะตรงนี้มีขูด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 ไม่เรียบเลยนะแล้วก็ตัวหนังสือนี่ตัวหนังสือนะครับเป็นเงาแบบนี้นะเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ ตาตำรวจติดชัดเจนนะครับนี่แล้วก็มีตรงนี้นะครับเป็นรูปแบบของตัวอักษรเนี่ยเขาไว้ให้ดูเหมือนกันเขาไว้ให้ดูเหมือนกันนี่จดจำนะครับพี่อันนี้นี่ผมเอาเก็บไว้นานแล้วนะครับแต่ถ้าเป็นยุคอันนี้ใหม่หน่อยนะนี่ไรรักษานะครับรักษาดีเลยห่อซีลไม่ให้เลยนะครับดูด้านในกันดูด้านในกันไวๆนิดนึงนะครับเพราะมีเยอะนะมีหลายองค์นะครับเอาขึ้นมาดูทีละองค์นะ เริ่มกันที่องค์บนก่อนเลยนะสี่เหลี่ยมนะครับนี่แกะออกมานะเดี๋ยวผมวางก่อนนะครับแล้วหยิบมาให้ดูทีละองค์นะ แบบนี้ครับ รุ่นนี้ครับเขาบอกว่าเนื้อหามวลสารต้องเห็นเป็นเม็ดมวลสารนะครับเห็นมวลสารดำๆอะไรงี้บ้างนะ ในองค์พระนะครับไม่ใช่เป็นสีขาวซีดเลยนะครับแล้วตัวหนังสือเน้นย้ำเลยนะครับพระแท้ตัวหนังสือคมชัดเลยนะนี่ตัวหนังสือคมชัดๆแบบนี้เลยเห็นไหมหน้าตาพระพุทธโสธรติดคมชัดนะครับและที่สำคัญตรงนี้ ในตาโล่ตำรวจนี่ที่อยู่ด้านล่างนี่ต้องเห็นนะครับนะนี่ผมทำแบบนี้นะต้องเห็นนะมีลายนะครับไม่ใช่ว่าเป็นล้นๆไปเลยนะครับอันนั้นก็คือเขาถอดมาไม่ติดนะแล้วก็ที่ด้านขอบเนี่ยขอบนะครับคม ชัดลึกเห็นไหมกดพิมพ์ได้คมชัดลึกนะครับแบบนี้นะนี่มวลสูงมวลสารที่บอกนะมวลสารนะครับแล้วก็ด้านหลัง ก็เฉกเช่นเดียวกันในเนี้ยนี่พอดีเลยนี่ในนี้เห็นไหมจะเห็นเป็นตาของตำรวจอยู่ข้างในด้วยนะครับตาโล่ตำรวจเนี่ยจะเห็นมีลายด้วยต้องมีลายนะ ถ้าเป็นขาวๆเลยซีดๆเลยเขากดไม่ติดนะครับบางทีเขาถอดไปแล้วมันไม่ติดนะรุ่น อย่างที่บอกไว้นะครับเปิดสำนักงานอาคารนะครับของ กรมตำรวจแห่งชาตินะนี่รุ่นนะครับบอกไว้แล้วก็มีหลังยันแบบนี้1องค์นะครับ1องค์เรามาชมกันต่อนะครับอันนี้เป็นแบบกลมบ้างเป็นแบบกลมบ้างนะลองมาชมกันนะครับเดี๋ยวซูมเข้าไปให้เห็นชัดๆเลยนี่เห็นไหมเอ่ยตรงนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไว้นะนี่ตรงนี้ก็จะมีรอยของตราตำรวจอยู่ในโล่แต่ละ1 2 3 4 5มีหมดนะแล้วก็ด้านหน้าล่ะด้านหน้าที่ผมบอกเห็นไหมก็ต้องมีนะนี่เห็นไหมตรงนี้ นะครับเห็นไหม นี่1 2 3 4 5มีตราหมดนะครับแล้วก็ใบหน้าจมูกแล้วก็เม็ดพระศกด้านบนนะครับคมชัดสวยหมดเลยนะครับตัวหนังสือเป็นแท่งแบบนี้นะครับสวยงามแบบนี้ติดครบทุกตัวอักษรนะครับนี่แบบนี้ด้านข้างนะจะเห็นมวลสารนะครับอยู่ทั่วองค์พระเลยอยู่ทั่วองค์พระเลยนะครับจะมีมวลสารอยู่ทั่วองค์พระเลยนี่แบบนี้นะไม่ใช่สีขาวๆซีดๆเลยนะครับนี่แบบนี้แล้วก็มียันแล้วเดี๋ยวเหลืออีกหนึ่งก็เป็นสี่เหลี่ยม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 นี่ นี่อีกหนึ่งองค์นะครับ ขึ้นมาถึงปุ๊บเนี่ยเห็นมวลสารเลย และการกดพิมพ์เนี่ยเห็นไหมชัดเจนนะครับนี่คมลึกแบบนี้เลยเป็นมิติแบบนี้นะครับนี่ด้านข้างมีรอยด้วยนะเห็นไหมมีรอยเขากดด้วยนะครับ แบบนี้นะเอาไว้ดูกันนะครับ พิจารณาอีกหนึ่งรุ่นนะครับ อีกหนึ่งรุ่นที่ตอนนี้เป็นกระแสนะครับโด่งดังนะของกรมตำรวจนะกรมตำรวจไม่เคยแผ่วครับนี่วัตถุมงคลก็ไม่แผ่วครับนี่ครับ มาแรงด้วยนะช่วงนี้หายากแล้วนะครับ หายากหาแท้ยากนะครับ ไม่ค่อยจะได้เจอกันแล้วนะของแท้ ใครที่ชื่นชอบพระพุทธโสธรนะครับใครอยากมีหลวงพ่อพระพุทธโสธรเนี่ยไว้ติดบ้านนะครับ ติดตัวติดรถมาประจำกายบอกผม ID ไลน์มาหาผมได้นะครับ เสียงกุงเสียงไก่นะบรรยากาศยามเช้านะครับ กับที่นี่นะภูทรนะครับ นี่สไตล์ภูทรนะครับนี่แบบนี้ครับ วันนี้มีมาให้ชม ทั้งหมดครบแล้วนะหนึ่งนะเดี๋ยวทวนให้นะครับ เดี๋ยวผมทวนให้อันนี้เดี๋ยววางดีๆก่อนนะเดี๋ยวกล่องมันไปโดนนะวางดีๆก่อนนะครับผมยังไม่ได้กดเข้าไปหนึ่งนี่ โสธรกรมตำรวจนะครับ เป็นเหรียญนี่โสธรกรมตำรวจเป็นผง เนื้อผงแบบนี้เอาไปเลี่ยมเอานะครับ หรือจะเก็บทั้งชุดแบบนี้ก็ได้ นักสะสมไม่ควรพลาดนะครับ ใครตามหาอยู่ไม่ควรพลาดด้วยประการใด ๆ ทั้งปวงเลย แล้วก็เหรียญแบบนี้ก็หายากแล้วนะครับ ปี 37 นะ ปี 37 2 หน้านะครับ ส่วนใครที่จะเอาแบบคลาสสิกนี่เลี่ยมแล้วเลี่ยมเก่าๆนี่แบบนี้ได้นะครับ ผมยินดีแบ่งปันพวกพี่ๆทุก ๆ ท่านนะครับ ID Line มาหาผมนะครับ เดี๋ยวกำลังจะทำเรือโยงเรือลากจูงเรือโป๊ะสินค้าต่อนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะเป็นนี่นะครับ ผมมีท่านขุนพันธลักษณ์นี่ขุนพันธลักษณ์ราชเดชแบบนี้ครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าไหมมือปราบ10ทิศนะครับนี่ใหม่และอยู่ในซีนเลย เดี๋ยวเขาดูยังไงกันนะ ท่านขุนพันธ์เนี่ยผมมีแบบนี้ด้วยนะครับ ปี 48 ด้วยฐานท่านขุนพันธ์นะครับเอาไปพิธีพุทธาภิเษกหลายต่อหลายครั้งเลยนะครับ นี่ผมมี 2 เนื้อนะ2สีนะครับ เป็นของท่านขุนพันธลักษณ์นะ เดี๋ยวรอคลิปหน้าแล้วกันนะ นี่นะครับ รอคลิปหน้าแล้วก็มีหลวงปู่สุขอีก2นะหลวงปู่สุขแบบนี้ก็มีนะครับ100 ปีหลวงปู่สุขนะ นี่ออกจากวัดหลวงพ่อเหมือนกันเรื่องราวจะเป็นไงเดี๋ยวติดตามชมหรือเจ้าเต่าเต่าปูหลิวเต่าเจ้าสัวปูหลิว <laughs> มีอะไรพูดคุยกับผมได้นะครับ ID Line มาพูดมาคุยกันนะครับ ช่วงท้ายนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต วันนี้ ไปแบบเร็วๆมาแบบเร็วๆวันนี้จบครบแล้วนะครับ ใครอยากได้ก็ ID Line มาหาผมกราบขอบพระคุณครับ ทุกการติดตามครับ ครบ 20,000 แล้วนะครับ 20,000ผู้ติดตาม 20,000 subscribe แล้วขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับ จากใจปูพระเครื่องครับ สวัสดีครับผม